สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกับผมนาย HouKanG PaBiN ครับผม นะฮะโอเคก็ตอนนี้เรามาอยู่ใน part ที่3นะฮะด่านที่3ของเกม Slender นะฮะซึ่งไม่ได้อัดเลยนะฮะพอดีไปติดเกมอื่นนะฮะต้องขออภัยกันด้วยนะครับโอเค ก็มาเริ่มเกมในด่านที่3เลยนะฮะ ซึ่งที่จริงอะผมอัดแล้วแหละแต่เผอิญ ไฟล์มันมีปัญหาตัดต่อไม่ได้นะฮะก็เลยแบบ นะ ต้องมาทำใหม่ก็เลยขี้เกียจทิ้งไว้นานไปหน่อยนะฮะโอเคเรามาเริ่มด่านที่3เลยนะฮะ ด่านที่3นะฮะก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ไม่มีอะไรมากอะไรวะ นะฮะโอเค แล้วเราต้องไปทางไหนโอเคนะฮะไปทางนี้แล้วกันนะฮะ ซึ่งด่านนี้นะฮะก็ได้ทำการแคปไปแล้วมันก็แค่ต้องวิ่ง วิ่งวิ่งอย่างเดียวนะฮะวิ่งอย่างเดียวเลย โอ้ เสียงในเกมนะฮะโอเค เราต้องเข้าอุโมงค์นี้นะฮะ <coughs> เราต้องเข้าอุโมงค์นี้นะครับ เพื่อที่จะ ไปอีกด่านหนึ่งนะฮะ ทำไมถึงรู้ก็ ผมอัดไปแล้วนะฮะแต่ไฟล์มีปัญหาเลยต้องมาทำการแคสใหม่นะฮะ โอเคไปเข้าไปเริ่มกันเลย เตรียมไฟฉายไว้ก่อนนะฮะโอเค โอ้ทำการแคสใหม่ก็ใช่ว่าไม่กลัวนะกลัวเหมือนเดิมนะฮะ โอเคไป ตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนโกดังร้างนะฮะซึ่งถ้ามีคนก็คงเห็นให้เห็นนะฮะแต่ ยังไงล่ะถ้ามีคนก็คงไม่ล้างอันนี้คือมันไม่มีคนมันก็เลยเป็นล้างนะเหี้ยกูเล่นมุกควายเนี่ย โอเคไป นะฮะเฮ้ย อ๋อเดินเลยเดินเลยตกใจนะฮะก็นึกประตูอยู่ไหน โอเคเมื่อเดินผ่านเข้ามานะฮะเราก็ เข้ามาสู่ ใจกลางนะฮะของโรงงานนะฮะ แล้วเราต้องวิ่งเปิดนะฮะเปิด เครื่องปั่นไฟนะฮะเพื่อให้เครื่องปั่นไฟทำงานแล้วเราต้องขึ้นไปด้านบนนะฮะเพื่อผ่านด่านนะฮะแต่มันมีอุปสรรคอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าอุปสรรคนั้นคืออะไรอ่ะเราเปิดก่อน ซึ่งด่านนี้เราต้องเปิดเครื่องปั่นไฟเนี่ย6ตัวนะฮะ เครื่องปั่นไฟมันก็จะ แยกกันไปนะฮะก็ ดูว่าผมจะทำเวลา ได้สักเท่าไหร่เชียว แม่งตื่นเต้นว่ะไม่ได้อัดนานด้วย โอเคนะฮะมาละเริ่มมาหากันก่อนเลยเครื่องปั่นไฟที่1โอ้เจอแล้ว2เครื่องเลยเว้ยเฮ้ย โอเคเปิดเลย2เครื่องนะฮะ โอ้โหโอ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ย โอ้โห ขนลุกฮะ เฮ้ย อะไรวะเพิ่งเปิดเครื่องปั่นไฟมึงมาแล้วเหรอโอ้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ แม่งมาไวกันวะ เอ๋เอ๋เดินสิเอ๋ โอ้โห โอ้โหมาถึงประเดิมเลยฮะ แม่งเอ้ย เอา เฮ้ยวิ่งจากไหนวะ โอ้ยมาจากไหนวะได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ย โอ้อยู่นี่นี่เอง โอ้โหเราต้องหาเครื่องปั่นไฟอีก3เครื่อง โดนกูโดนฟาดไปละ2ทีแม่งเอ้ย มามะมามะมามะ วิธีแก้นะคือ เร่งไฟนะคลิกขวาไปที่ ไอ้ผีตัวนี้นะฮะ แล้วกูจะไปไงแล้ววะ แล้วมันจะหยุดนิ่งอย่างนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ทำการโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้อีก โอ้เครื่องที่4เอาไงดีวะ มึงลงกูก็ลงวะ ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่หรอกกูไม่อยู่หรอก กูไม่อยู่ สัตว์แน่จริงตามมา ต้องคอยหาว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยคือเปิดไฟที่5โอ้ยเหี้ยเหี้ย รีทายนะฮะ แม่ง เดี๋ยวเครื่องปั่นไฟตัวเดียวเอาใหม่มา แม่เมื่อกี้เจอแจ็คพอตนะฮะอลังการเลยกู แม่งเอ้ยไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห แม่เมื่อกี้ไม่ทันให้ตั้งตัวเลยเอ้าเครื่องปั่นไฟหาย ชิปหายและแม่งแรนดอมใหม่ใช่ไหมเนี่ย งานงอกดิ เอา อ๋อ ต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดี เกิดเหตุการณ์ ผิดพลาดเล็กน้อยในการอัดนะฮะ โอเคนะฮะมาเริ่มกันต่อเลยนะฮะเมื่อกี้เราได้แค่5เครื่องนะฮะ เหลือเครื่องเดียวเท่านั้นเราโดนจับซะก่อน เจอเครื่องปั่นไฟเครื่องที่1นะฮะ สำรวจแถวนี้ก่อนเลยกันแล้วค่อยเปิด จะได้วิ่งหนีทัน ตรงนี้ไม่มีนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้มีเครื่องเดียวด้วย อึ๊มีเครื่องเดียวด้วย แม่งเอ้ย อึ๊บ เปิดแล้วนะเครื่องที่1นะฮะ นี่ เสียงแม่งก็ระทึกได้ใจจริงต้องเปิดซาวเปิดเครื่องปั่นไฟนะฮะ โอ้โห มึงวิ่งมาหน้ากูชัวร์ป้าบ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมวะ นี่จริงๆจริงๆด้วย จริงๆด้วย โอ้ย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  โอ้ย เหี้ยวิ่งหนีแล้วไอ้สัตว์ไม่อยู่หรอก เหี้ยเรื่องอะไรจะอยู่ให้มึงวะ อุ้ย เครื่องที่3ไอ้เหี้ย โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่ แล้วกูไปไหนล่ะ แล้วกูไปไหนล่ะ โอ้โอ้มีทางไปอยู่มีทางไปอยู่ อุ้ย สัตว์ มา ไปไหนวะโอเคอยู่นี่ มานี่มานี่มานี่โอ้โอ้โอ้วิ่งดิลูกเอ๋ อ้าว มองวิ่งไปไหนวะ วิ่งแล้ว เฮ้ยอยู่ๆแม่งหายว่ะท่านผู้ชม โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่นนะฮะอยู่นู่น นี่แน่กลัวซะเมื่อไหร่ล่ะไอ้บ้าตัวเธอ วิ่งแล้ว เอ๋จะอยู่ทำไมล่ะเอ๋ เอ๋จะอยู่ทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างล่าง โอ้แล้วขึ้นมาข้างบน แม่งเอ้ยเอาไงดีวะ เชี่ย เชี่ยแล้ว โอ้โห แล้วจะลงยังไงล่ะนี่ เดี๋ยว ฟังเสียงอ๋ออยู่นี่ ลงไงวะลงไงวะ กระโดดลงก็ไม่ได้อีก กระโดดลงก็ไม่ได้ก็วิ่งไปด้านหน้าอย่างเดียวแล้วกัน มันต้องหาทางโอ้ยเจอเออ เอ้ย นี่นี่นี่กูว่าเสมอไหลไอ้น้องไอ้สัส อ้าว อยู่ๆมึงก็สวาปหนีเว้ย แม่งผีตัวนี้ไร้กาจ เราต้องเปิดอีก2เครื่องนะฮะที่อยู่ข้างล่างนี้ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะ แม่งอยู่ไหนวะ ผมโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ยสัตว์เอ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยไอสัตว์แม่งทำให้กูกลัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่งอยู่ๆก็มาโผล่มา เอามองหน้าทำไมมองหน้าทำไมไอ้สัตว์ Come on girl โอเคไอ้เหี้ยไปทางไหนแล้วกู นี่ นี่ ไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งแล้ว แล้วเมื่อกี้กูเปิดไปกี่ตัวแล้ววะ โอ้เหลือตัวเดียวเองเหลือตัวเดียว แม่งเอ้ย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว จะหลอกล่อมันยังไงดีวะ แม่งเอ้ย วิ่งเข้าทางเดิมเหรอเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ แม่งเอ้ยโอ้โหเหี้ยแม่งวิ่งมาเร็วอ่ะ แม่งเอ้ยนี่ วิ่งมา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  วิ่งมานี่นี่นี่ วิ่งมาอีกวิ่งมา แม่งต้องขยันวิ่งจริง จะเอ๋ ไอ้เหี้ยไม่จะมันไม่จะเอ๋กับเราว่ะ ไม่จะเอ๋เอ๋แล้วเอ๋จะอยู่ทำไมล่ะ มันไม่จะเอ๋แล้วเราจะอยู่ทำไม เราจะอยู่ทำไม โอ้ยเชี่ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ เอ๋วิ่งเอ๋วิ่งวิ่งดิเอ๋ ไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์แม่ง ไอ้ สัตว์เอ้ย สัตว์ แม่ง โอ้ โอ้ เย้ แม่งครบ6เครื่องแล้ว อี เฮ้ย เออ เออเออ เออ รอดแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะก็ ขอบคุณสำหรับที่ติดตาม part นี้นะฮะเดี๋ยว ผมจะทำการ cast ต่อเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามกัน part ที่4เลยแล้วกันโอเคไงวันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะบ๊ายบาย โอเค